สำหรับใครที่เกิดในปีนักษัตรมะโรงนะครับ ต้องบอกเลยว่าปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ จะเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตไปเลย และนี่คือคำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ที่จะมาไขความลับกันว่าทำไมปีนี้ถึงเป็นปีแห่งการพลิกชะตาครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่แค่ปีที่ดีแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือปีที่ฟ้าเปิดทางให้แบบสุดๆ เป็นวาสนาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียว นี่คือช่วงเวลาที่โชคชะตา ถูกกำหนดมาแล้ว ให้พุ่งทะยานขึ้นอย่างแท้จริงครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ หลายปีที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นช่วงที่มังกรกำลังหลับไหลอยู่ คือเก็บพลังเอาไว้เงียบๆ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยแหละครับ คือการตื่นขึ้นมาอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง อย่างสมศักดิ์ศรี
แล้วการตื่นขึ้นครั้งนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะเหรอครับ ก็ต้องบอกว่าในปีนี้ พลังแห่งฟ้าดินจะเกื้อหนุนชาวปีมะโรงเป็นพิเศษเลย ประตูแห่งโอกาสที่เคยปิดสนิท จะถูกเปิดออกจนสุด และชื่อเสียงเกียรติยศที่รอคอยมานาน ก็จะกลับเข้ามาสู่มืออีกครั้ง
และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ พลังงานในตัวของชาวปีมะโรงเองนี่แหละครับ จะแข็งแกร่งมากๆ จนเกิดเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย คือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะดึงดูดคนดีๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะครับ พลังที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะไปปลุกความสามารถพิเศษ สี่ อย่างที่ซ่อนอยู่ในตัว ให้โดดเด่นขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง พลังทั้ง สี่ อย่างนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญสู่ความสำเร็จเลยนะครับ หนึ่ง คือการตัดสินใจที่จะเฉียบคมและเร็วกว่าเดิมถึง สอง เท่า สอง คือภาวะผู้นำที่จะฉายแววออกมาจนคนรอบข้างเชื่อถือและยอมรับ สาม คือความคิดสร้างสรรค์ที่จะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาตลอดเวลา และ สี่ คือพลังแห่งวาจา ที่สามารถโน้มน้าวใจคนและปิดการเจรจาสำคัญสำคัญได้อย่างง่ายดาย โอเคครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่จับต้องได้กันบ้างดีกว่าครับ การงาน การเงิน เรื่องปากท้องของเรานี่แหละครับ ต้องบอกเลยว่าปีนี้เส้นทางสู่ความสำเร็จจะเปิดกว้างมากๆ ไม่ว่าจะเลือกเดินเส้นทางไหนก็ล้วนนำไปสู่ชัยชนะได้ทั้งนั้น โห ลองดูตัวเลขโอกาสความสำเร็จนี้สิครับ ไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับคนทำงานประจำมีโอกาสสูงปรี๊ดถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ และได้โปรเจกต์สำคัญมาทำ ส่วนเจ้าของธุรกิจ โอกาสที่รายได้จะพุ่งสูงขึ้นมีถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และชาวฟรีแลนซ์ก็ไม่น้อยหน้าครับ มีโอกาสที่ลูกค้าจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วเงินก้อนใหญ่ ๆ ที่ว่าเนี่ยมันจะมาจากไหนได้บ้าง หลักๆ เลยนะครับ จะมาจาก สาม ช่องทางนี้เลยครับ หนึ่ง คือความสำเร็จจากโปรเจกต์ใหญ่ ๆ สอง คือจากชื่อเสียงหรือทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ และ สาม จากผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ที่เมตตาเอ็นดูครับ แต่ว่าท่ามกลางข่าวดีทั้งหมดเนี่ยมันมีตัวเลขหนึ่งครับที่เราต้องหยุดและให้ความสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วครับ ตัวเลขนี้คือความเสี่ยงที่จะเสียเงินเพราะความเชื่อใจคนอื่น ดังนั้นจุดที่ต้องระวังที่สุดในปีนี้เลยก็คือ ห้ามลงทุนในสิ่งที่ได้ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาด้วยตัวเอง และห้ามเชื่อใจใครง่ายๆ ในเรื่องเงินทองโดยเด็ดขาด นี่คือบททดสอบสำคัญของปีนี้เลยครับ แน่นอนครับว่าความสำเร็จจะสมบูรณ์ไปไม่ได้เลย ถ้าชีวิตส่วนตัวของเรามันไม่โอเค เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักและสุขภาพ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทุกสิ่งเลย สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ปีนี้จะเป็นปีแห่งการปรับตัวและทำความเข้าใจกันนะครับ ถ้าหากผ่านช่วงเวลาที่อาจจะตึงเครียดไปได้ ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นกว่าเดิมมากๆ ซึ่งมีโอกาสสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนคนโสด เตรียมตัวให้ดีเลยครับ เพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตกำลังจะทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อผลักดันให้ได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่จะเข้ามาอย่างถูกที่ถูกเวลาและถูกใจจริง ๆ ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ต้องกังวลมากนะครับ เพราะมันไม่ได้มีเกณฑ์เจ็บป่วยอะไรหนักๆเลย ส่วนใหญ่จะเป็นอาการที่มาจากความเหนื่อยล้าและการทำงานหนักซะมากกว่า ที่ต้องระวังก็คือกลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรม ปวดหัวตาล้า นอนผิดเวลา และก็อารมณ์ที่อาจจะแปรปรวนจากความเครียดสะสมครับ แต่มันก็มีวิธีแก้ไขแบบง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่หาเวลาไปเดินเล่นสูดอากาศข้างนอกบ้าง อย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง ครั้ง พยายามไม่นอนดึกเกินตีหนึ่ง และที่สำคัญคือดื่มน้ำให้มากขึ้นกว่าที่เคยดื่มในแต่ละวัน แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ก็จะช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตใจให้พร้อมรับมือกับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ในเมื่อดวงเราเปิดทางแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันปังขึ้นไปอีก นี่คือเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยเพิ่มพูนโชคลาภและสร้างเกราะป้องกันภัยให้เราครับ พลังของปีมะโรงในปีนี้จะรุ่งโรจน์ที่สุดด้วยพลังแห่งแสงสว่างและความดีนะครับ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก การศึกษา หรือบริจาคแสงสว่าง เช่น หลอดไฟ โคมไฟ บูชาพระปานประธานพร และใช้ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศนำโชค แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือการดูแลเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด การดูแลท่านถือเป็นที่สุดแห่งความกตัญญู พลังบุญนี้จะหนุนนำให้ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแท้จริง มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจเลยก็คือ โอกาสอันยิ่งใหญ่ในปี สองห้าหกเก้า นี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นผลตอบแทนที่คู่ควรสำหรับชาวปีมะโรงทุกคนครับ และแก่นสำคัญของปีนี้ก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ปีแห่งโชคที่บังเอิญเกิดขึ้น แต่เป็นปีที่ฟ้าจะตอบแทนคนที่เคยสู้ เคยล้ม เคยถูกมองข้าม และเคยทำความดีโดยที่อาจจะไม่มีใครเห็นมาก่อน เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดจึงไม่ใช่การรอคอยโชคชะตา แต่คือการเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเมื่อโอกาสมาถึง คนที่พร้อมเท่านั้นที่จะสามารถคว้ามันไว้ และเปลี่ยนให้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริง โชคชะตาได้เปิดทางให้แล้ว พลังทั้งหมดได้มารวมอยู่ที่นี่แล้ว คำถามสุดท้ายจึงอยู่ที่ตัวของชาวปีมะโรงเอง ในเมื่อมังกรได้ตื่นขึ้นแล้ว พร้อมที่จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วหรือยังครับ